เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า Global Brand Ambassador หรือว่า House Ambassador กันไหมครับ มันแตกต่างกันยังไง อย่างแรกเลยนะครับ Global Brand Ambassador จะเป็น Presenter นะครับที่จะโปรโมทสินค้าแบรนด์นั้นๆเนี่ยให้ไปทั่วโลกเลยครับ ต่อมาก็จะเป็นแค่ Brand Ambassador เฉยๆนะครับ แต่ว่าบางแบรนด์เนี่ยเขาจะเรียกว่า House Ambassador ครับ ซึ่งหน้าที่ของ House Ambassador นะครับก็คือจะทำหน้าที่การโปรโมทสินค้าภายในประเทศ หรือว่าตามข้อตกลงที่ตกลงกันในสัญญาครับ และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือเป็น Brand Presenter ครับ จะเป็นการทำสัญญาในการโปรโมทสินค้าเป็นระยะเวลาที่สั้นๆ นั่นเองครับ ทั้ง สาม ตำแหน่งนี้นะครับห้ามใช้สินค้าแบรนด์อื่นในการออกสื่อต่างๆ นั่นเองครับ ก็จะมีอีกอันนึงนะครับที่เขาเรียกว่า brand muse เป็นคนที่มีอิทธิพลในวงการบันเทิงที่ดีไซเนอร์ถูกใจส่งสินค้าไปให้ใช้เพราะคิดว่าใบเนี่ยเหมาะกับเซเลบคนนี้เหมาะกับดาราคนนี้เพื่อให้เขาช่วยโปรโมทให้เขาก็อยากจะให้ดาราเซเลบเหล่านี้นะครับโปรโมทให้เขาเนี่ยในระดับภูมิภาคเลยนะครับแต่ว่าไม่มีข้อตกลงไม่มีสัญญาใดๆทั้งสิ้นครับและอย่างที่สองนะครับก็คือ Friends of House อย่างคุณใหม่ดาวิกานะครับก็เป็น Friends of Gucci หน้าที่ของเธอนะครับก็คือการโปรโมทสินค้าภายในประเทศ แล้วก็การร่วมอีเวนต์ต่างๆ ที่อยู่ภายในประเทศนั่นเองครับและอย่างที่สามนะครับก็คือ brand partner ครับ brand partner เนี่ยจะเป็นการโปรโมทสินค้าบางชิ้นที่ทำสัญญากันเท่านั้นเองนะครับบอกได้เลยว่า สามตำแหน่งนี้นะครับสามารถใช้สินค้าของแบรนด์อื่นได้นะครับไม่ติดสัญญาอะไร